สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานฟิสิกส์เรื่องเครื่องให้อาหารแมวอัตโนมัติ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ 1. นางสาวดลนาถเกิดความสุข 2. นายภพกาลภักดี และดิฉันนางสาวเปรมิกาสุธีกุลค่ะ
ค่ะ โดยที่มาและความสำคัญของโครงงานเรานะคะ โดยปัจจุบันนี้มีคนชอบเลี้ยงสัตว์อย่างมาก แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างให้ หรือไปทำธุระนอกบ้านหลาย ๆ วันทำให้ไม่มีคนให้อาหารแมว เราจึงคิดค้นเครื่องให้อาหารแมวอัตโนมัติขึ้นมา และพัฒนางานโดยการเขียนโค้ดให้ส่งแจ้งเตือนไปทางไลน์ค่ะ
ค่ะ โดยหลักการทำงานนะคะ เราจะเริ่มจากการเขียนโปรแกรมนะคะ เขียนคำสั่งลงในโปรแกรม KidBright นะคะ และให้บอร์ดประมวลผล สั่งการให้เซอร์โวมอเตอร์และมอเตอร์ทำงานเพื่อปิดและเปิดช่องปล่อยอาหารเพื่อให้อาหารออกมาตามปริมาณที่เรากำหนดโดยการหน่วงเวลาค่ะ ส่วนเซ็นเซอร์นะคะ เราจะใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับอาหารแมวของเรานะคะ โดยถ้าเซ็นเซอร์ของเราเป็น1นะคะ ก็จะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์ว่าอาหารใกล้จะหมดแล้วค่ะ
ครับประโยชน์นะครับเป็นการนำเทคโนโลยีนะครับมาช่วยคนที่เลี้ยงแมวนะครับที่ไม่มีเวลาให้อาหารแมวช่วยควบคุมระเบียบวินัยในการกินอาหารของแมวสามารถเป็นต้นแบบในการพัฒนานำมาใช้จริงในอนาคตนะครับสุดท้ายนะครับช่วยประหยัดเวลาและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
หลักการทำงานกันนะครับ ว่าเครื่องนี้ทำงานยังไงนะ ข้างหลังนี่มีอะไรนะครับ
บอร์ดค่ะ บอร์ด KidBright
บอร์ด KidBright แสดงเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แสดงเวลา อันนี้ก็คืออาหารแมว จริงๆมีภาชนะปิดใช่ไหมครับ
มีค่ะ
อันนี้คือที่จริงนะฮะ
จริงแล้ว
แล้วโทรศัพท์อันไหนที่มันแจ้งเตือนผ่านไลน์เข้าโทรศัพท์ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใช่ใช่ไป
นี่วางนี่ก็ได้ครับอันนี้เราปล่อยอาหารมาหนึ่งครั้งนะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เซ็นเซอร์โหมแล้วแสดงว่าอาหารใกล้จะหมดก็จะส่งนี่อาหารแมวใกล้จะหมดแล้ว ส่งทุกๆกี่นาทีนะ
30 วินาทีค่ะ อันนี้เป็นแบบจำลอง
30 วินาที ก็คือทุก30วินาทีจะส่งมาจนกว่าเราจะเติมอาหารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเติมอาหารกลับไปมันก็จะไม่ส่งไลน์อันนี้ปล่อยวันหนึ่งปล่อยกี่ครั้งนะ
สองครั้งค่ะ
อ๋อ2 ครั้งนะครับ
มาแล้วอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้ส่งมาอีกหนึ่งรอบแล้วฮะ30 วิ
10 โมง
ส่งมาเตือนนะ
6 นาที
ถ้า อยากให้มันไม่แจ้งเตือนทางไลน์เราก็ เติมอาหารเข้าไปนะครับ แค่นี้มันก็จะไม่ส่งไลน์มาหาเราแล้วครับ เพราะว่าอาหารแมวถูกเติมไปเรียบร้อยแล้วครับ